แม่ทาไปสัมภาษณ์เด็ก
อืม
ได้มาไม่ได้กินก็เลยเอามาให้
อืม
ส่วนอันนี้ ไปเดินตลาดนัดเจอคิดถึงก็เลยซื้อมาฝาก
อืม
อืมจบนะ
โอเคขอบคุณครับคุณเมียกราบขอบพระคุณมากครับสุดที่รักครับ
อืม
เราดูนัดเรามาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวร้านประจำบอกว่าเรานึกว่ามากินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนได้เอาของมาให้เยอะแยะหมดเลย
อืม
สุดยอดแล้วเมียแบบเนี้ยไม่รักเมียแบบนี้รักเมียแบบไหนชีวิตนี้ขอหยุดที่เธอคนเดียว
โอ้โหสลาลีไงละลีอ่ะละลีอ่ะ
มันพอแล้ว
เออละลีอ่ะได้อยู่
มันเป็นอดีตไปแล้วน้อง แล้วหนูจะไปซื้ออะไรอีกไหม
จะไปเดินซื้อของ
ใครก็ดีสู้หนูไม่ได้หรอก
ในเซเว่น ละลี
จะพูดเพื่อมันผ่านมาตั้งนานแล้ว
ละลีละลี
แหมตัวเองก็แฟนเก่ายังส่งมันเอง happy birthday อยู่เลยอย่ามาพูดอย่าให้พูดรูปแฟนเก่าในโทรศัพท์ก็ไม่ลบ แหมกับคนอื่นถ่ายกอดคอถือขวดเหล้าอย่าให้พูด
อันนั้นน่ะคืออดีตอันเนี้ย
เหมือนกันอดีตเหมือนกัน
เมื่อไม่นานไม่ใช่
โอ้ข้ามปีแล้วไม่นานอะไรอ่ะข้ามปีแล้ว
ข้ามปีไม่เน่ดิเพิ่งจะต้นปี
ทีตัวเองยัง ต้นปีบ้าอะไรนี่
พูดใหม่ ต้นปี
ต้นปีอะไรนู่นมันเดือนตุลามาแล้วไอ้นี่มันกลางเดือนแล้ว
ตุลาบ้าอะไรเรา
ตุลาปีที่แล้วไอ้นี่กลางปีใหม่แล้วคนละปีกันแล้ว
อันนะ เอ๊ะแม่นนะเนี่ยแม่นนะเนี่ยละลีเนี่ยละลีเนี่ย
มั่ววะ ต้องการอะไรฮะหนูต้องการอะไร ก็มันผ่านมาแล้วหนูจะเอาอะไรโอ้โห
ละลี
อยู่กับปัจจุบันนี่แม่รูปตัวเองในโทรศัพท์ยังไม่ลบเลยแฟนเก่าอ่ะ แหมที่กับแฟนเชียงใหม่ยังส่งที่อยู่ไอ้นี่ส่งทักมาทักทายวันเกิดอยู่เลยอย่ามาพูด
อุ้ย
บอกในเรื่องโม